อืม สวยน้อย นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีครับซื้อลูกชิ้นนะครับไม่กิน นะครับ ลูกชิ้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลูกชิ้นนะครับจาก ผู้ใหญ่ใจดีจากศรีสะเกษนะครับอ๋อ ซื้อลูกชิ้นมากินครับ อืม นะครับขอบคุณมากนะครับ อืม นั่งเฝ้าช้างนั่งเฝ้าโมเม แม่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อืม สาวชื่น กินเก่งมากสาวชื่น กินจนพุงกางหมดแล้ว โอ้ ส่งโมเมเข้านอนครับ ไม่รู้จะ นอนไหมเมเอ้ยหนูอ่ะ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ นอนไหมเมเอ้ยนู่นนะเวลาเธอนอนช่วงตี 4ตี 5นะครับ ช่วงเธอหลับนอน นอนก็อย่างนานก็ หลับสัก10 นาที20 นาทีก็ไม่หลับเมเอ้ย เมื่อคืนหลับ นะครับเมื่อวานนะครับเมื่อคืนวาน2 นาทีเองครับ เริ่มง่วงเลยเบ้เอ้ยง่วงแต่ยังนอนไม่หลับความเขียว เหมือนง่วงครับพอไปหลับจริงๆครับเข้าไปนอนไม่นอนนอนไม่หลับนะครับ เอาเลยเบ้เต็มที่เลย โยกเข้าไป เอาแรงจากไหนเยอะไอ้หนูนี่ ฮะ อาบแล้วครับ อาบน้ำแล้วคอนเจอาบน้ำแล้วครับ เออ เมื่อกี้มีคนนะครับ ซื้ออันนี้ให้ควานเขียวควานเขียวก็ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวควานเขียวแบ่งปันไปให้ พี่น้องชาวน้องบ้าน เพราะว่าควานเขียวเอาไว้ก็ เอาไว้แต่ขนมเนี้ยเอาลูกชิ้นไปให้เขา ขอบคุณนะครับ แบ่งปันไปให้ อันนี้ดีกว่าลูกชิ้นครับ เอาไว้ก็เสียดายครับ ควานเขียวก็กินไม่หมดนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แบ่งปันนี่ก่อน จ่าด้วยเลยบ่ ลูกชิ้นทีลูกชิ้นทีลูกชิ้น จ่าด้วยเลยบ่ลูกชิ้นนะ เพราะ FC ซื้อมาให้เมื่อกี้ก็เลยกินไม่หมดแล้วครับควานเขียวส่งต่อเพราะว่าไว้ก็
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ ซื้อมาให้มาก
โชคดีนะคะ
เอาไว้ก็เสียดาย
ขอบคุณมากนะคะนะพูดพี่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีแต่ความโชคดีนะคะ
ครับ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 กินเลยครับใหม่ๆนะครับลูกชิ้น ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับก็ ท่านไปเห็นควานเขียวที่ศูนย์คชศึกษานะครับ ก็คิดถึงนะครับ ได้แวะมาเล่นนะครับ ก็ได้ซื้อลูกชิ้นมาให้ควานเขียวนะครับ ขอบคุณนะครับ ควานเขียวก็ กินข้าวแล้วนะครับ ก็กินไม่หมดครับ ก็เลยแบ่งปัน นะครับให้กับ พี่น้อง นะครับ พี่น้องช้างครับ พี่น้องชาวช้างครับ ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้กันครับ ก็แบ่งปันต่อไว้ก็นะครับ กินไม่หมดครับ ดีกว่าเสีย ทิ้งซะเปล่านะครับ ขอบคุณนะครับ จากศรีสะเกษนะครับ ที่ แวะมาให้กำลังใจนะครับ น้องเมย์กลัวควานเขียวหนีเที่ยว <laughs> ครับผม ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เฝ้าเธอครับ เอ้ยเมย์ ก็ยังดีครับ โยกแล้วกินก็ยังดี ถ้าโยกไม่กินนะครับ น่าเป็นห่วง นะครับ ถ้าโยกแบบนี้ก็คือว่า อยู่ในเกณฑ์นะครับ ยังดีกว่าโยกแล้วไม่กินนะครับ ถ้าโยกไม่กินแสดงว่าเธอตื่นกลัวมาก หวาดระแวงมากจนไม่กินให้นะครับ แต่ถ้าเธอกินก็ยังดีนะครับ เมจ๋ายังไม่หลับนอนนะครับเม เธอไม่หลับไปนอนง่ายๆครับ อีก2 คืนเมสู้ๆเอ้ยเมเอ้ยอีก2 คืน คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ คืนนี้คืนพรุ่งนี้ อีก2 คืน นะครับ คืนที่3ก็ได้เดินทางแสดงเสร็จ โชว์เสร็จก็ประมาณนี้นะครับ 3 ทุ่มก็ขึ้นรถ นะครับ ประมาณนี้ครับเวลานะครับ ได้กลับบ้านแล้วนะครับ นอนนะเมมีแสดงตรงนี้ใช่ครับ โอ้ป้าอินก็ยังไม่นอนเมเอ้ย ป้าอิงป้ากินนอนยัง เมกำลังโยกดน นะครับเต้นกันตรึมอยู่ครับ <laughs> น้องเมย์เต้นกันตรึมอยู่นะครับ เมย์เอ้ย มางานช้างแต่ละปีหนูนี่แบบ นะครับสนุกตลอดนะโมเมครับดนตรีอยู่ในหัวใจ นี่จ้าฝันดีนอน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องเมย์ นะครับ ยังไม่หลับไม่นอนครับโมเม เมื่อวานนะครับเมื่อคืนนะครับแม่สาวหลับนานอยู่นะครับตอนที่ควานเขียวไปแจก สับปะรดนะครับตอนเช้าช่วงตี 5แม่สาวก็เห็นแม่สาวหลับนอนอยู่ครับตื่น นะครับตื่นหลัง น้องๆนะครับ น้องไอด้าที่อยู่ใกล้ๆตื่นหมดเลยครับแถวๆนั้นนะแม่สาวยังหลับยังนอนอยู่นะครับยังไม่ตื่นครับเมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานนะครับเมื่อคืนนะครับโมเมนหลับแค่2 นาทีครับทิ้งตัวลงนอนหลับแค่2 นาที นี่แม่ นะครับเมื่อกี้มีเสียง ขอทดสอบไฟ นะครับไฟ แบบคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าไฟอะไรครับ ในลานแสดงนะครับ เธอหวาดระแวงว่าแต่พลุนะครับ เธอก็แบบโอ้โหตาโตมากครับป้าอินเอ้ย หวาดระแวงตาโต ระแวงหมดเลยครับเดี๋ยวนี้ระแวงไปหมดเลยครับ แม่ มัน ถึงแม้วันนี้ไม่มีพลุแต่อย่างที่ควานเขียว มีแค่ไฟเขาทดสอบดูเมื่อกี้โอ้โห ลองทดสอบไฟดูครับ ไฟสปอตไลท์หรือไฟอะไรเขาเรียกว่าไฟอะไรเนาะ ส่องไปข้างบนนะครับบนฟ้าเห็นเธอเห็นแล้วเคยระแวงครับ โอเคฮะ ตายไป ไม่รู้ว่าเธอเอาแรงมาจากไหนเยอะเลยมวยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนั้นหลับฝันดีนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับนอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่มาส่ง นะครับโมเมเข้านอนนะครับ นี่แหละอยู่เป็นหมู่เขาเนี่ย ยังบ่ง่วง เดี๋ยวจะเข้าไปนอนนะเมเอ้ย ประกวดแฟนตาซีใครชนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทราบครับป้าฟุกยังไม่ทราบว่าใครชนะครับพรุ่งนี้ครับจะเริ่มประกวดนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะประกวดแล้วก็คณะกรรมการ จะตัดสินนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับจะทราบผลนะครับแล้วก็เมื่อลืนนะครับ รางวัลคะแนนเป็นเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับเป็นรางวัลถ้วยเกียรติยศ นะครับ แล้วก็มีสะพายอะไรเรียกว่าอะไรครับ สายสะพายนะครับ โมเมจ๋าควันเขียวขอมีชื่อนี่ ประกวดครั้งนี้มีชื่อเป็นสีสันในงานก็นะครับมี นะครับชื่อโมเมจ๋าน้องขวัญสุรินทร์ขวัญเขียวก็ดีใจแล้วนะครับน้องเมย์ ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดีใจแล้วที่ได้มีชื่อ นะครับในการประกวดในครั้งนี้นะครับ แฟนตาซีในปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ตื่นแสงสปอตไลท์ <laughs> ขอบคุณนะครับ ไป อินได้ซื้อถ่านมาครับถ่านเหมือนจะหมดแล้วครับถ่านไฟนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าถอดออกยังไงควานเขียวก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ่านไฟโมเมจ๋าก็ใกล้หมดแล้วครับ ไฟนะครับ น่าจะมาชัวร์ครับมารุครับแต่ควานเขียวไม่ได้เอาเบอร์ไว้เมื่อกี้เสียดายมากเลยครับ เพราะว่านอนอยู่ในเมืองครับมารุ นะครับ เป็นไปได้ให้มารุช่วยถือ นะครับไม้กันสั่นถือถ่ายควานเขียวก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> ให้ ทางนั้นถือป้ายโมเมจ๋า <laughs> อาเม เดี๋ยวควานเขียว ตื่นเช้ามาอาจจะโทรถาม นะครับ คนที่อยู่ในบ้านที่รู้จักเบอร์มารุดอยู่ครับ ใช้แผน3นะครับจะปรึกษาดูว่ามีเบอร์มารุดนะครับเพื่อความมั่นใจครับพระอินทร์ ครับพี่อินครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับเมจ๋านะครับ สู้ๆเม อีก2 คืนหนูก็ได้กลับบ้านแล้วเมเอ้ยเมเอ้ยแม่เอ้ย นอนฟังกันกลุ่ม ตอนนี้โยกเสียงกันกลุ่ม เชื่อ เชื่อ เชื่อเชื่อ ทำไม เธอยังไม่หลับไม่นอนอย่าว่าแต่โมเมครับหญิงชื่นสาวชื่นก็ยังไม่หลับไม่นอนบัวบานนะครับแต่นาโนได้ตื่นหนึ่งแล้วนะครับนาโนนะครับหลับได้ตื่นหนึ่งแล้วนาโน เนี่ยสะดุดสะดุด เว้ยพ่อเริ่มง่วงนอนแล้วแม่เอ้ย พ่อจะหลับจะนอนแล้วนี่ ไลฟ์ก่อนหน้านี้ขอให้ควานเขียว ไม่ได้อ่าน ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ อ๋อ ได้เบอร์อยู่ครับเบอร์ของมารุครับก็แต่นั้นอันนั้นอยู่ครับเพราะว่าควานเขียวมีคนรู้จักอยู่ครับเพราะว่ามีเบอร์มารุอยู่ครับ นะครับขอบคุณนะครับที่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแต่ควานเขียวก็ นะครับมี นะครับ เรียกว่าอะไรครับ มีแผนหนึ่งแผนสองนะครับ <laughs> แผนหนึ่งแผนสองแผนสาม นะครับขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> เบอร์มารุนะครับ เพราะว่ามีคนรู้จักอีก2คนครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับควานเขียวก็ขอ ตื่นเช้ามาก็อาจจะโทรถามนะครับ ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ชื่นก็นะครับ เมื่อกี้ก็ยืนหลับนะครับยืน เธอง่วงแล้วครับสาวชื่นเมื่อกี้ตอนนี้ก็กินได้อีกแล้วครับสาวชื่นนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่รู้ใครจะขอบตาดำกันแน่หรอกเอ้ยแย้มเอ้ย นะครับ เอ้ยแย้มซีโออะไร นะครับโอนเงินเขาไปหรอเอ้ยแย้ม นะครับ แม่นโอนไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> มีหลายแผนครับควานเขียวครับ <laughs> แผนสำรอง <laughs> เป็นตัวสำรองครับ ตัวสำรองก็คือสแตมนะครับ <laughs> เออ เมื่อไหร่เอื้อยจะมาเนาะ เอ้ยแยมไม่ได้มาบอกพรุ่งนี้ครับสิมามือใดเนาะเอ้ยแยมนี่ วันเสาร์นี้ ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ โมเม Elephant Surin นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ แต่งานช้างสุรินทร์2564นะครับ FC โมเม Elephant Surin นะครับ ขอบคุณนะครับ ยังมีถึง10มันเป็นไปได้หมดครับพี่อิน นะครับแผน10แผน11แผน12นะครับ เคยใช้นะครับ ล่าสุดตอนที่มางานช้างครับ โอ้ มีหลายแผนมากเลยครับสำรอง 1สำรอง2สำรอง3ยังไม่พออีก สำรอง4สำรอง5แผน6แผน7แผน8 โอ้กว่าจะมางานช้างได้ครับใช้ ขอบคุณนะครับ โมเมสู้ๆลูกพรุ่งนี้หนูแสดงรำวง ไม่ได้ถ้วยรางวัลก็ไม่เป็นไรแล้วลูกแต่หนูทำ เพจ ครับขอบคุณนะครับทำให้ คนรู้จักทั้งประเทศและต่างประเทศก็พอใจแล้วครับพอเพียงแล้วสำหรับควานเขียวนะครับใช่นะครับ แค่นี้ควานเขียวก็ดีใจแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ประเสริฐมากๆกับควานเขียวนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดกับควานเขียวแล้วครับ เพราะว่าควานเขียว นะครับ มาได้ณตอนนี้ก็ถือว่ามาได้ไกล นะครับ ก็ไม่คิดมาฝันว่าตัวเองจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับ ควานเขียวก็จะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้นะไปเรื่อยๆนะครับรักนิดๆนัก นิดๆรักนานๆนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ นี่พี่หวานก็มาส่ง มีจ๋าเข้านอนด้วยขอบคุณนะครับพี่หวาน good night นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับพี่หวานขอบคุณนะครับ จากต่างประเทศนะครับพี่หวานนะครับเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคฝันดีทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาส่งน้องเมย์เข้านอนนะครับ นะครับ good night นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับเมย์จ๋า เมย์จ๋า เมย์จ๋าก่อนลูก เมย์จ๋าก่อน เมย์จ๋า ให้จ๋าไม่ใช่ยิ้มหวาน แน่ แน่แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า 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 ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสาวน้อยเอ้ยสาวน้อย นะ ครับหลับฝันดีนะครับทุกท่านนะครับ Good night ราตรีสวัสดิ์นะครับพรุ่งนี้เจอกัน นะครับ พรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับราตรีสวัสดิ์นะฝันดีนะครับสวัสดีครับ